สวัสดีค่ะ570ขอบคุณมากครับสวัสดีนะคะทุกคน บ่ค่อยได้มีโอกาสมาปานใด แวบมาทักทาย พี่ส่งเชอรี่ขอบคุณมากค่ะ เดินทางปลอดภัยแม่วานขอบคุณค่ะแม่ กำลังสิเดินทางค่ะกำลังจะเดินทางไปที่ แก้งขอ นะคะ มือนี่อยู่ งาน บุญอุทิศส่วนกุศลนะคะ อยู่บ้าน ไผ่งามคือหนองไผ่ก่อน หนูหนาวซื่อๆ ก็เลยใส่กะอุ่นดี อยู่บนรถแอร์เย็น ลมแรงนะคะ มันแจ้งไปบ่ อันนี้ก็มืดโพด พอแบบสีหงๆจักหน่อย สวัสดีค่ะ จบจากนี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปลุ้นกันนะคะว่าพรุ่งนี้ ใครจะได้เป็นแชมป์หมอลำไอดอลซีซั่น2ฝากทุกคนเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจน้องเต้ยด้วย MC ทีมของแอนนะคะ ไม่รู้อ่ะ ปีนี้เราก็มั่นใจในระดับหนึ่ง เกิน 50% เอ้ยเกิน 70% ล่ะมั่นใจ ลมเย็นๆค่ะพ่อลมเย็นๆ งานบริษัทนวนครใช่ค่ะพรุ่งนี้ แล้วก็ดึกๆเจอกันที่ชายคาพักกายนะคะเที่ยงคืนครึ่ง ถึง ตีสองบ่จวง
เที่ยงคืน 10เลย
เที่ยงคืน10เหรอ
ก็ตี 2 10
อ๋อตี 2:10แล้วก็สิไปออนทัวร์อยู่ทางกรุงเทพต่อ สบายดีค่ะ ทีมโค้ชแอน รักษาสุขภาพเช่นกันนะคะ หนึ่งกำลังใจขอบพระคุณมากๆค่ะ คุณแม่ แม่แม่พี่ๆ ทุกคนนะคะ หนูไม่ค่อยได้มาไลฟ์ชีวิตก็ อยู่แต่บนรถ แล้วก็อย่างนี้แหละค่ะ ใช้ชีวิต กองเอเรอยู่นี่ อันนี้กำลังจะเดินทางไปที่งานนะคะ วันนี้งาน4 ทุ่ม เอาจริงหนูว่าใครก็ได้4 คนนะ ไม่ติด แต่ก็อยากให้ทีมของได้แล้วเนาะ พี่ปิ๊กสวัสดีค่ะ ทรงคือหนาวเนาะ พระอาจารย์นมัสการค่ะ เดินทางปลอดภัย ครับ แชร์ให้แล้วจ้า ขอบพระคุณมากๆค่ะ รออยู่เพชรบูรณ์นะคะ ทีมสีเหลืองแล้วแม่ เอ้า สวัสดี เสือใหญ่ รอปฏิทินนะคะ ได้เลยค่ะ หนาวไหม ทุกคนเห็นหนูใส่เสื้อแล้วก็เลยแบบว่า ถามใช่ไหมว่าหนูหนาวหรือเปล่า แรงมาก ถ้าทีมสีเหลืองไม่ชนะ หนูว่ามันก็ แล้วแต่เขาอะ โอ้อยู่คนละทางเลยค่ะ คุณสุภัสสร อันนี้มีถ่ายรายการตอนเช้าต้องเสร็จจากชัยภูมิคือจะเข้ากรุงเทพเลย ปฏิทิน มักทีมสีนั่นพระอาจารย์สิมามักทีมสีม่วงจังไหน ช่วง มักทีมสีม่วงจ้าพะนะ รอลุ้นรูป เต้าแฝดในปฏิทินนะคะ เราจะอาจจะในการโปรโมทเราอาจจะไม่ได้ใช้รูปน้องโปรโมทไง คือ กับว่าเป็นอย่างหมายถึงว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของเราอยู่แล้วแหละ ที่เราจะทำ ที่เราจะเอารูปลง แต่ว่าหนูคิดว่า ใครที่ซื้อไปมันก็คุ้มอยู่แล้วอะค่ะยังไงมันก็มีอยู่แล้วมีรูปน้องอยู่ในนั้นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ให้ลุ้นกันว่าจะเป็นแบบไหน มันก็จะมีแบบ มีรูปที่คู่ กับพ่อกับแม่รูปเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็รอลุ้นกันแต่ว่าในการโปรโมทอาจจะไม่ได้ใช้รูป ทั้งหมด คือถ้าเกิดเอารูปทั้งเบิดมาโปรโมทมันก็แค่นั้นน่ะทุกคนมันก็จบใช่ไหมล่ะ แต่ว่าคันผู้ใดซื้อ มันก็ต้องเห็นอยู่แล้ว ทางปลอดภัยขอบคุณจ้า หนู moment ของปฏิทินในปีนี้ก็จะเป็นใน feel แบบ ถ่ายแบบไปเลยนะคะโดยที่ว่ามันอาจจะไม่ใช่พรีเวดเหมือนแบบ feel แบบพรีเวดดิ้งต้องหวานต้องอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆมันคือปฏิทินแล้วเป็นแบบเนาะเป็นการถ่ายแบบ โทนหรือ mood มันก็อาจจะไม่ใช่ มุมเดิมๆที่เราเคยถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จังไรก็เป็นแอนบอยคือเก่าฝากพี่น้องให้กำลังใจจ้า กำลังใจกำลังใจ คือเก่า ราคาบ่คันได้หูรายละเอียดอย่างเลยเดี๋ยวเพิ่นสิมาชี้แจงเด้อ เชียร์ทีมสีเหลืองขอบคุณนะคะขอบคุณที่รอสนับสนุนนะคะ อันนี้มาบอกมาแจ้งก่อนบางคนต้องเก็บตังอะไรอย่างเงี้ย หนูไม่ทราบนะคะว่าเขาจะ pre-order แบบเท่าไหร่ก็คงจะไม่ได้จำกัดจำนวนหรอกมั้งคะ เดินทางปลอดภัย 4 ทุ่มค่ะ ส่งกำลังใจอรดีแบร์ขอแสดงโอเคครับ ขอบคุณมากๆค่ะ ผู้ใดอยู่สมเด็จอยู่ไกลทางนั้นค่ะ ไปหาใจเกินร้อยได้ค่ะ 2 ทุ่มถึง ตี 1วันนี้ถึงตี 1วันเป็นงานงิ้วบ่ ดีจ้าสวัสดีจ้า ฝากให้กำลังใจด้วยนะคะพรุ่งนี้ เชียร์ทีมสีเหลืองด้วยทันนะคะต้องทันสิคะ ต้องทันนะคะ รอบที่แล้วยังเก็บไว้ยังรอบนี้หนูว่าจะไม่มีลายเซ็นอะแบบว่าก็รอให้มาเซ็นแบบ เพียวๆเองเลยอะไรเงี้ย สิบ่เฮ็ด สกรีนลายเซ็นลงไปนำเพราะว่า สกรีนไปแล้วพี่น้องก็เอามาให้เซ็นคือเก่า ก็เลยว่าไม่ต้องทำดีกว่า แล้วเจอกันก็จะได้เอามาให้เซ็นนะ กินหยังแน่บอ มันกินอยู่ค่ะพระอาจารย์ มีเอาบ่ล่ะ ปฏิทินอรดีแบนเอาบ่ล่ะ มีเด้ ป้าต้องได้ ขอบพระคุณค่ะ เล่นกับพี่นิลินตอนเมื่อกี้นี่ ก็มาส่งขึ้นรถ เส้นสดนะใช่ใช่ใช่หนูว่า สีเหลืองสุดยอดต้องเชียร์นะคะให้กำลังใจสีเหลืองนะคะ ทันค่ะทัน เปิดจักรอยหนึ่งนี่เนาะให้ญาติกัน